แจมโบะ โอ้ยป๊อกเก้าสองตาติด สวยจริง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ หนึ่งสองสาม เบ็ดอีกแล้วนะคะ กับเสพความรวยช่องของสปายเองนะคะ วันนี้สปายจะมาใช้สูตรเจาะไข่แดงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรนะคะ ก็สามารถแอด Facebook ของสปายไปที่มินตรานิ่มสกุลนะคะ Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะแอดไปที่ เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ เพื่อขอรับสูตรแล้วก็รับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปดไม้ติดถูกหรือผิดรับทันที หนึ่งร้อย บาทนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะ ชวนเพื่อนให้ครบ ห้า คนนะคะ แล้วก็มารับเครดิต หนึ่งร้อย บาทนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าสำหรับยูทแรกนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ยูทแรก ถ้าสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ก็จะมีฝากแรกรับโบนัสสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องฝากเครดิตกันก่อนเลยนะคะ ไปกัน อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ สปายจะมาด้วยทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาเคล็ดนะคะ เอาเคล็ดนิดนึงนะคะ ฝากไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตฝากเงินสักครู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่โอนเงินแล้วก็อย่าลืมโอนเศษสตางค์ให้ครบด้วยนะคะ ถ้าเกิดทำครบทุกขั้นตอนตัวนี้ ระบบจะดูดอัตโนมัตินะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัติเช่นกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องแนบสลิปเหมือนสปายก็ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเงินก็เข้าแล้ว อ่า โอเค เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เครดิตวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันนะคะ ทุนหลักร้อยเราจะปั้นไปที่หลักหมื่นได้หรือเปล่านะคะ อ่า วันนี้สปายก็จะมาเล่นที่ค่าย พี พี เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆส่วนมากเขาก็จะใช้ค่ายนี้กันนะคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งใครที่สนใจอยากเข้าสูตร เอ้ย อยากเข้าสูตร อยากเข้ากลุ่ม Go to the Moon นะคะ เป็นกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ สปายจะมีนำเล่นช่วง ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็จะมี อ่า พี่เอนำเล่นช่วงเย็นนะคะ ช่วงสองทุ่มนะคะ นำเล่นทุกวัน พาบวกทุกวันนะคะ แล้วก็มีเทคนิคการดูเขาไพ่ด้วยนะคะ อ่า สำหรับสูตรนี้ สูตรเจาะไข่แดงนะคะ เรามาดูกัน อ่า ฝั่งสีแดง ป๊อกเก้า ชนะที่สองใบนะคะ ฝั่งสีแดงชนะสองใบ เราจะแทงไปที่ฝั่งสีแดงเหมือนเดิม ฝั่งแบงเกอร์นะคะ ตามสูตรเลยนะคะ ขอลองก่อนที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าฝั่งสีแดงชนะสามใบให้แทงไปที่ฝั่งสีน้ำเงิน ถ้าฝั่งสีแดงชนะสองใบให้แทงไปที่ฝั่งสีแดง และถ้าฝั่งสีน้ำเงินชนะสามใบนะคะ ให้เพื่อนๆแทงไปที่ฝั่งสีแดงนะคะ ถ้าฝั่งสีน้ำเงินชนะสองใบให้แทงไปที่ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ อ่า โอเค สปายชนะที่ห้าแต้มนะคะ ซึ่งเป็นไพ่สองใบนะคะ เปิดสองใบนะคะ ก็แทงย้ำไปที่ฝั่งสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ไม้หนึ่งไม้สองสปายจะ ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม้หนึ่งไม้สองก็แค่ลองเชิงดูก่อนนะคะ แต่ว่า ก็แทงเหมือนเดิม เพราะว่าเพื่อนๆใน YouTube หลายๆท่านนะคะ ช่องยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ เขาก็ใช้สูตรนี้แล้วปังกันมากๆเลยนะคะ อ่าว่าแล้วไม้ที่สองไม่เข้านะคะ อ่าเพิ่งไม่เข้าผิดหนึ่งไม้นะคะ ผิดหนึ่งไม้แล้วนะคะ บวกหนึ่งไม้นะคะ ไม้ที่สองฝั่งสีน้ำเงินชนะสองใบนะคะ ให้แทงย้ำไปที่ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ สปายจะขอลงทบไปนะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันนะคะว่าสูตรจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าก็ ก็ไม่เข้านะคะ <laughs> อ่าสำหรับสูตรนี้สปายก็เพิ่งลองเล่นเป็นครั้งแรกนะคะ เราเจ็ดแต้มนะคะ เขาห้าแต้มนะ โอเค เขาจั่วลดแต้มตัวเองนะคะ อ่า สปายชนะที่เจ็ดแต้ม แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้แต้มนะคะ ใช้การดู เขาไพ่นะคะ เป็นหลักนะคะ แทงไปที่ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ขอย้ำไปเลยนะคะที่ แปดร้อยบาทนะคะ อ่ะ โอเค อาหมวยเปลี่ยนตัวนะคะ ฝั่ง dealer นะคะ เปลี่ยนตัวนะ ไม้ที่สองก็ชนะไป เอ้ย ไม้ ไม้ที่สอง ไม้ที่สามค่ะ เพิ่งผิดไปไม้เดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสูตรนี้จะ เข้าดีไหมกับ กับช่วงเวลาที่เราเล่นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าทุ่มนะคะ อ่า สองแต้ม โอ้โห สองแต้ม หกแต้ม อ่า เขาสี่แต้มนะคะ ตามเราไม่ทันนะคะ เราชนะสามใบนะคะ ถ้าชนะสามใบแบบนี้จะแทงไปที่ฝั่งสีแดงนะคะ สปายขอแทงไปที่ฝั่งสีแดงเลยละกันนะคะ ทบไปเลยนะคะที่แปดร้อยบาทนะคะ วันนี้สปายจะมา ปั้นทุนให้มันได้เยอะๆ เอ้ย ปั้นทุน ปั้นกำไรให้มันได้เยอะๆนะคะ สปายมีความคิดที่จะอยากได้อะไรบางอย่างนะคะ เอาคืออุ้ยสองแต้มเราก็ชนะ อ่า เราชนะสองแต้มนะคะ ไปที่ฝั่งสีน้ำเงินนะคะ สปาย มีความคิดที่อยากได้อ่ะ กระเป๋าใบใหม่นะคะ ก็เลยมาลองเล่นดูนะคะ เห็นสูตรมันเข้าดีก็เลยทักไปขอสูตรที่ เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ ก็ได้สูตรนี้มานะคะ โอ้โห บอด อย่าว่า หกแต้ม โอเค หกแต้มชนะนะคะ อ่า เราจะแทงไปที่ฝั่งสีแดงนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ สปายอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอก ก็ แต่ก็ราคาหลักพันอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเงินเหลือก็สามารถใช้อย่างอื่นต่อได้นะคะ เพื่อนๆ ซื้อนั่นซื้อนี่ได้นะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ ไหนจะโควิดอีกนะคะ เพื่อนๆ ลำบากกันทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำเงินให้สปายได้นะคะ โอเค สปายชนะอีกแล้วนะคะ อ่า ดูชื่อนะคะ ชื่อสปายไหลขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวไม้นี้ขอทบนะคะ ทบเบาๆนะคะ ไปที่ฝั่ง banker นะคะ สปายเพิ่งผิดกี่ไม้เพื่อนๆ ไม้เดียวเนาะ เขาสองแต้มค่ะ เราสี่แต้ม อู้ ดีนะไม่ทบหนัก โอเค เพิ่งผิดสองไม้ พูดไปหยกๆก็ ก็ อ่า ก็ผิดซะและ เพิ่งพูดไปเองเนาะว่าจะผิด อ่ะ ไม้นี้ตามต่อนะคะ ทบไปเลยนะคะ สปายขอทบไปที่แดง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพื่อนๆ ดูช่วยกันนะคะ สำหรับสูตรเจาะไข่แดงนะคะ จะเจาะไข่ได้หรือเปล่า เกมจะแตกหรือเปล่า อ่า ป๊อกเก้า สวย โอเค เราป๊อกเก้านะคะ อ่า เราจะย้ำไปที่ฝั่งสีแดงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่ะ สองพัน ไปเลย ถ้าสูตรไม่เข้า สปายก็จะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเนี่ยเล่นกันเยอะมากๆเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดเล่นห้อง เอ่อ เล่นค่าย พี พี ก็ไปเล่น ซี ที หรือว่า เอส เอ Game ก็ได้นะคะ ใช้ได้กับ โอ้โห เสมอ อ่า ไม่เป็นไร รอก่อนนะคะ เสมอ ก็ใช้ได้กับทั่วไปนะคะ ค่ายทั่วไปนะคะ แต่ส่วนมากจะเล่นที่ ที่สปายเห็นก็จะเป็น ซี ที กับ พี พี เนาะ ที่เขาเล่นกันนะคะ สำหรับสูตรนี้นะ สำหรับสูตรเจาะไข่แดงนะคะ ก็มีทักมาหาสปายบ้างนะคะ พี่ๆบางท่านนะคะ ว่าให้สอนนำเล่นหน่อยอะไรประมาณนี้ สปายจะนำเล่นที่กลุ่ม Go to the Moon นะคะ จะว่าขายก็ไม่ได้นะ กลุ่มนี้พาบวกจริงๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเข้ากลุ่มได้นะคะ แอดไปที่ เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ สปายเปลี่ยนห้องแล้วนะคะ สปายขอเล่นห้องนี้เขาชนะที่ แปด แต้มกับฝั่งสีน้ำเงิน สองใบ สองใบไปฝั่ง player นะคะ ขอแทงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มาพูดเรื่องกลุ่มกันต่อ กลุ่มของสปายจะมีสมาชิกเยอะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเล่นช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ไพ่สวยมากเลยอะ่ะ อุ้ยสวยจริง เห็นไหมหกแต้มก็ได้กินไพ่คู่ด้วยนะ ใครลงไพ่คู่นี่ โอ้โหรวยเละ อ่ะชนะสองใบนะคะ ก็ย้ำไปที่ฝั่งสีน้ำเงินอีกนะคะ สปายขอทบหนักๆเลยแล้วกัน ทบไปที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ โอ้ยเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจที่เรามาเล่นห้องนี้หรือเปล่า หน้าตา dealer แบบหาเรื่องมากเลย โอ้ยป๊อกแปด เจ็ดแต้มเขาไม่ทัน บวกมา โอเค เราจะย้ำไปที่ฝั่งสีน้ำเงินอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตามที่สูตรเจาะไข่แดงเรามาบอกนะคะ เจาะไข่แดงมาเจาะไข่จริงๆ เจาะอาหมวยสวยสีแดง อาหมวยใส่เสื้อสีแดงพอดีเลยเนาะ <laughs> ถ้าสมมุติว่า อ่า โอ้ ปอกแปด ไพ่คู่สวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยน่า เราน่าจะลงไพ่คู่เนาะ สปายไม่คิดว่ามันจะออกแบบรัวๆอย่างนี้นะคะ เอาเราบวกมา เก้าพัน แล้วนะคะ สปายจะแทงไปที่ฝั่งสีน้ำเงินนะ ตามสูตรนะคะ ไม้นี้ขอแบบสวยๆหน่อยนะคะ ทุนเก้าร้อยนะคะ เพื่อนๆ ทุนหลักร้อยนะคะ จะไปที่หลักหมื่นได้หรือเปล่า โอ้ย ปอกเก้าสองตาติด แจมโบะ สวยจริง แต่มันเป็นเขาไพ่มังกรด้วยนะ โอเค ออกเลยเลยกัน ไม่เล่นต่อนะคะ สปายไม่แทงต่อนะ เมื่อกี้ว่าจะแทงที่ อ่า อะไรอะ เขาไพ่มังกรนะ แต่ว่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวสปายถอนเงินเลยเลยกันนะคะ หนึ่งพันสอง เอ้ย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวรอเงินเข้า อ่า เด้งละ แป๊บเดียวก็เด้งนะคะ เว็บนี้นะคะ เว็บ เว็บนี้สปายเล่นตลอดนะคะ เพื่อนๆ อ่า มาดูยอดเงินเห็นไหม ทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถอนไปหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แบบเหมือนสปายนะคะ ก็ไปติดตามที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้าไปได้เลย ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็บวกไปนะคะ เราทำได้นะคะ เพื่อนๆก็ทำได้เช่นกัน ขนาดสปายเพิ่งมาเล่นครั้งแรกกับสูตรนี้นะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวสปายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปใช้เงินซื้อกระเป๋าก่อนนะ สปายว่าจะไปซื้อกระเป๋านะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ